ฉันหวังว่าอย่างน้อยในนี้อร่อยนะ มาดูกันเถอะ โอ้ไม่นะเหม็นสุดๆเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ ฉันก็ได้เหมือนกันเราไม่โชคดีเอาซะเลยแต่ว่า มาลองกัน ฉันไม่ได้กินนะเนี่ย แต่ของฉันมีให้ตายนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยอะ โอ้ก็ยังชั่ว แล้วฉันล่ะ ฉันต้องได้มากกว่าเธอนะเจส เธอก็หาเองสินี่เป็นของฉันนะ อืม ฉันได้ชีสที่ไม่เหม็นมาชิ้นหนึ่งด้วยหวังว่ามันจะหมายถึงความว่าอร่อยนะ กลิ่นหอมน่ากินจังเลย อืมฉันชอบมันนะเนี่ย
P U.
ถ้าอย่างนั้น ขอกินหน่อยได้ไหมนะ เอาสิลองกัดดู เธอใจร้ายมากเลยอะ ไม่ใช่สักหน่อยฉันแค่แกล้งขำๆนะฉันคิดว่ามันตลกดีอะ แล้วก็นะฉันจัดการให้หมดเลย ฉันจัดการหมดแล้วตาเธอแล้วล่ะ ไม่นะแค่กลิ่นก็ฆ่าฉันได้แล้วอะ ฉันต้องกั้นหายใจไว้ โอ๊ยมันไม่ช่วยเลยกลิ่นมันเหม็นเกินต้านเลยอะ ไม่ไม่เอาเธอต้องกินนะ กินให้อร่อยนะเพื่อนฉันไม่อยากกินแล้วอ๋อนึกได้แล้วน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่อาจจะช่วยฉันได้นะ ฉันสามารถกลบรสชาติของชีสเหม็นได้แน่ๆเลยอะ นั่นไม่ยุติธรรมเลยอะเธอกำลังแหกกฎอีกแล้วอะ โอ้ ไม่อะยังแย่อยู่ดีเลย ฮ่าฮ่านั่นเหมาะกับเธอมากเลยกินให้อิ่มนะ เอาอย่างนั้นเหรอเอาไปเลยนี่นะเอาไป เธอสมควรได้รับมันแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย ขอให้ได้ของอร่อย มาดูกันเถอะ จะเป็นอะไรนะ ไหนสิ อ้า ลูกตา เดี๋ยวก่อนนะ มันใหญ่มากน่าจะไม่ใช่ของจริงนะ ดูเหมือนจะเป็นตาปลอมเลยและยังอร่อยสุดๆด้วยอะ ใช่เลยของฉันทำจากช็อกโกแลตแน่นอน มันใหญ่มากโอ้เจสดูนี่สิ มันน่ากินสุดๆเลยล่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว มันวิเศษมากเลยมีช็อกโกแลตเยอะสุดๆเลยเจ๋งจังเลย อืมนี่มันดีมากฉันก็อยากลองหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เป็นของฉันก็ได้ฉันก็มีตาของฉันเหมือนกันนะ อืมแต่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะสิ แต่มันก็ยังอร่อยอยู่ดีเลยนะโอ้ฉันก็อยากกินช็อกโกแลตบ้างอะ ทำยังไงถึงจะได้กินนะ ไหนดูสิอ๋อนึกออกแล้ว อ๋อ ฉันคิดว่า ฉันจะสลบละ โอ้งานนี้มันง่ายกว่าที่คิดซะอีกนะเนี่ย ดูเหมือนว่าช็อกโกแลตจะเป็นของฉันแล้ว อร่อยจังเลย ไง โอ้โอ้ การแกล้งฉันถือเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงเลยนะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว นี่แน่เอาไปเลย เธอไม่ควรมาวอลแวร์กับฉัน และนี่คือลูกตาของฉันคนเดียวเท่านั้น อร่อยจัง เรามีอะไรนะ หยุดนะ ฉันคนแรก รองเท้างั้นเหรอ แล้วฉันจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ฉันมีของตัวเองอยู่แล้วอะบางทีอาจจะกินได้ก็ได้มั้ง ไหนลองสิ อ๋อ นี่มันไม่ใช่ของกินแน่ๆเลยให้ตาย ฮ่าฮ่าเธอกำลังกินรองเท้านะเจส หยุดหัวร้อนนะ เธอยังไม่รู้ว่าเธอมีอะไร โอ้ นี่มันดีจังเลยส้นสูงของฉันทั้งสวยและก็น่ากินมากเลย ฉันก็อยากได้อะ ก็แง่อยู่แล้ว มันวิเศษมากมาพร้อมกับลูกกวาดสกิทเทิลด้วย อร่อยจัง ขอฉันสักชิ้นนะ ฮะฝันไปเถอะ แค่คำเดียวเอง ฉันพูดแล้วนะ ขอลองสักคำสั้นก็ยังดีนะ ไม่หยุดเดี๋ยวนี้ออกไป โลภมาก ขอกินหน่อยก็ไม่ได้ ให้ตายสิขอกินหน่อย งั้นก็เอานี่ไปเลย เราเป็นเพื่อนกันทำไมเธอถึงไม่แบ่งฉันบ้างเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้กินเธอก็ไม่ได้กิน เธอเสียสติไปแล้วหรือไง อ๋อมีช็อกโกแลตติดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมันอร่อยมากเลยอืมโอ้ให้ตายไม่เหลืออะไรแล้วขอบคุณนะเจสทำกันได้ลงคอ ขอเสียงกลองหน่อย แล้วก็เปิดเลย ลูกบอลงั้นเหรอ ฉันไม่ชอบเล่นด้วยซ้ำอ่ะ ฉันก็ได้ลูกบอลแต่เล็กกว่านิดหน่อยอ่ะ อืม แล้วมันก็ไม่แข็งด้วย ฉันว่า โอ้ มันอร่อยนะเนี่ย มันคือช็อกโกแลตละ ฉันก็อยากได้ลูกบอลแบบนั้นบ้างอะน่าเสียดายนี่เป็นของฉันคนเดียว ฉันสามารถเล่นกับมัน แบบนี้โอ้ อาจจะโยนสูงเกินไปอะมันพังซะแล้ว อย่ายุ่งกับมันนะ ของฉัน มันน่ากินมากและฉันจะไม่แบ่งใครด้วย อืม ดีมากๆเลยล่ะ ฉันชอบช็อกโกแลตที่สุดเลย ฮะนึกไม่ออกเลยฉันจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ให้ตายเถอะ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันคิดว่าฉันสามารถใช้มันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจได้ นี่นะ นี่นะ ยังไม่พอใช่ไหมงั้นก็ เอานี่ไปเลย ฮะในที่สุด มันก็เป็นของฉันแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อยน่ากินจังเลยอืมนี่มันดีมากเลยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ให้ตายโอ้ช็อกโกแลตเจ๋ง ไม่ใช่สำหรับเธอ เธอกลับไปนอนก่อนนะ และฉันคือผู้ชนะละ ฉันอยากรู้จังเลยว่าจานสุดท้ายคืออะไรนะ มาดูกัน ว้าวแมวเหมียวดูสิมันน่ารักขนาดไหนกันเนี่ย โอ้เจ้าแมวน้อย โอ้ฉันรักแกจังเลย โอ้ใช่มันน่ารักมากเลยอะ งั้นก็ถ้าเธอได้ขนมแล้วฉันได้อะไรนะ โอ้ลูกแมวน้อยตัวจริง ไม่จริงอะน่ารักจังเลยฉันจะดูแลแกเอง ขอฉันจับหน่อยนะห้ามจับนะนี่มันของฉันนะ ก็ได้งั้นฉันก็มีความสุขกับของฉันก็ได้ถึงเวลากินแล้ว ฉันก็มีของกินเล็กๆน้อยๆให้ลูกแมวของฉันเหมือนกันแมวชอบนมยังไงล่ะ ไหนดูสิ ชอบกินไหมเจ้าเหมียวน้อย โอ้ดูสิมันกำลังกินน่ารักจังเลยอะ โอ้ว้าวน่ารักจังเธอรู้อะไรไหมแมวของฉันก็ชอบนมเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันจะเข้ากันได้ดีสุดๆเลยกับเจ้าแมวช็อกโกแลตของฉัน คอยดูนะ ดูสิ ไหนเป็นยังไงบ้างล่ะ กินเลยเจ้าแมวน้อย นี่เป็นนมของแกเองกินเลยเยอะๆมันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน อืมมันเข้ากันสุดๆเลยลงตัวมากฉันก็อยากกินบ้างอะ ฉันรู้และฉันคิดถูกแล้วเพราะมันอร่อยสุดๆเลย ตอนนี้ฉันสามารถใช้มันเป็นถ้วยนมได้ด้วยนะเนี่ย มาลองกันอืมอร่อยจัง ให้ตายฉันอิจฉาสุดๆเลยอะแล้วก็ฉันเริ่มหิวแล้วด้วย แต่ก็ฉันรักลูกแมวน้อยของฉันอยู่ดีนะ ฮ่าฮ่าดูสิเขาเหมือนราชาสิงโตน้อยเลยอะ โอ้น่ารักจังเลยดูสิเจ๋งเธอเสียสติไปแล้วแน่ๆเลยอะ โอ้ให้ตายสิมันน่ารักที่สุดเลย เรากำลังรออะไรอยู่ล่ะ โอเค มาลองชิมครีมกันเถอะ
What? What?
แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้รับอนุญาตให้กินมันแบบนี้นะ โอ้ฉันเข้าใจแล้วล่ะเราต้องตกแต่งเค้กเข้าใจแล้ว งั้นฉันเริ่มก่อนนะ ว้าว เอ็ม แอนด์ เอ็ม โชคดีจังเลย
Oh. Awesome!
ลูกกวาดมีหลากหลายสีเลยล่ะ เค้กของเธอถูกปกคลุมไปด้วยลูกกวาดสายรุ้ง และรสชาติก็สดใสเหมือนกัน
Oh my God!
ฉันอยากจะกินเค้กของฉันเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ อะไรก็ได้ไม่เอาพริกนะ อ๋อมันเผ็ดแน่นอน
Oh, come on!
เธอไม่มีทางเลือก เธอต้องโรยมันไว้ด้านบน แต่แค่ฉันจับมัน
Uh-oh.
มันก็แสบแล้วนะสิ
Oh no! Oh man!
ก็ได้ ฉันกลัวนะ โอ๊ย ร้อนจังเลย เผ็ด เผ็ดมาก ใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงที เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมเธอต้องเล็งมาที่เค้กของฉันด้วย มันเป็นของเธอแล้วตอนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ถ้าเธออยากเล่นสกปรกแบบนี้ งั้นก็มาเลย
Are you
เราไม่ต้องเร่งรีบนะ มาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อน ดูเหมือนว่าเธอสับสนในตัวเองนะงั้นฉันเริ่มก่อนแล้วกัน เอาไม่นะ บลูชีสอะ
Oh.
เหม็นมากเลย น่าสงสาร ฉันต้องใช้หน้ากากป้องกันแก๊สพิษ มันน่าช่วยฉันได้นะ โอเค ตอนนี้ต้องกินมันแล้วล่ะ โอ้ใช่ ฉันใส่หน้ากากอยู่
Nah. Uh-uh.
ลืมไปเลยนะเนี่ย แต่ฉันไม่อยากกินนี่
Yes!
เหม็นจังเลย แย่สุดๆเลย ฉันจะรับไม่ไหวแล้ว
Oh.
ฉันเดาว่าตาฉันแล้วสินะ โอ้ มาดูกันโอริโอ ขอบคุณพระเจ้า โอ้ มันมาแล้วล่ะ ในนี้มีมินิคุกกี้เยอะเลย แล้วก็หลากหลายรสชาติด้วย นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยล่ะ เยี่ยมไปเลย
Aww.
What?
เธอไม่อยากแบ่งเพื่อนของเธอหน่อยเหรอ เอาไปสิ เธอทำได้ยังไงเนี่ย เอาของฉันไปบ้าง
Here we go!
อ๋อฉันจะล้ม ฉันไม่คิดว่าเธอกินได้อีกต่อไปแล้ว งั้นฉันจะจัดการเองละกัน ครั้งนี้เธอก่อนนะ ด้วยความยินดี แครอทเหรอ เยี่ยมเลย ฉันรักผักกรุบกรอบแบบนี้แหละ
Oh.
อืม หวานมากเลย เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำทำให้ฉันนึกถึง ช่างเถอะไม่ต้องสนใจหรอก ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็จะได้กินอีกครั้ง
Yahoo!
เธอรู้ไหมมันมีประโยชน์มากเลย มันช่วยถือเค้กได้อย่างสะดวกสุดๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เธอน่ารักจังเลย มานี่มาเจ้าตัวน้อย
Oh.
มาหมุนวงล้อด้วยกันเถอะ โอ้ไม่นะบรอกโคลี่เหรอ นี่มันแย่มากเลย อืม แต่บางทีเธออาจจะยังหิวก็ได้นะ กินเลยสิ ฉันตั้งใจแบ่งให้เธอเลยนะ
Well done.
เธอเป็นกระต่ายที่ดีที่สุดเลยอะตอนนี้ก็นั่งคอยก่อนนะเจ้ากระต่ายน้อย ทำไมมีบรอกโคลี่อยู่ในปากของฉันด้วยอะ
Hmm.
โอ้ช่างเถอะ สิ่งที่สำคัญก็คือฉันมีแครอทให้กินอีกเยอะ โอ้โห ขอให้ฉันได้ของอร่อยแล้วกันนะเนี่ย ครั้งนี้ขอจริงๆนะ แตงกวาดองงั้นเหรอ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังเลยสักนิด
Uh-uh. Uh-uh.
หมุนได้แค่ครั้งเดียวจากเพื่อนสาว เอ้ยกลิ่นนั้นน่ะ ขนาดแตงกวาบนเบอร์เกอร์ฉันยังไม่ชอบกินเลย แล้วเธอต้องไม่ชอบบนเค้กแน่ๆฉันแทบจินตนาการไม่ออกว่ารสชาติจะเป็นยังไง
No.
ขอให้ฉันโชคดีนะ นี่เธอต้องล้างปากสักหน่อยนะ ทำไมเธอส่งน้ำแตงกวาให้ฉันด้วย
Oh.
โทษทีไม่มีเวลาคุยเรื่องนั้นแล้วฉันต้องรีบตกแต่งขนมได้ขนม ฉันก็อยากกินนั่นเหมือนกันนะ
Oh.
ฉันมีแผนใหญ่สำหรับเรื่องนี้แล้ว
Uh-huh.
ถ้าเธอต้องการเธอสามารถเริ่มสนุกได้เหมือนกันนะ
Yes!
ดูนี่นะ ตอนนี้เค้กของฉันเป็นเป้าหมายแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญแค่ต้องโยนลูกบอลลงไปให้ตรงกลาง
Oh, man!
ฉันชอบเกมนี้จังเลย เริ่มแล้วนะ
Yeah!
ใช่ ฉันโยนเข้าเป้าพอดีเลย ฉันว่าเธอไม่มีโชคเรื่องนี้เท่าไหร่นะ งั้นเดี๋ยวและเรียนรู้
Mm.
ฉันยิงเข้าเป้าไม่ได้เลยอะโห ผู้ชนะชัดเจนแล้วฉันเอง และเค้กก็เป็นของฉัน
Ah.
อืม มันนุ่มและอร่อยมากเลย ดีจัง
How?
ได้ไงเนี่ย ฉันไม่เหลืออะไรเลยเหรอ เป็นเค้กที่ยอดเยี่ยมมาก เธอเริ่มอีกแล้ว หมดล้อก่อน ใช่แล้ว ช็อกโกแลตเป็นอันที่ดีที่สุดเลย ไม่ปฏิเสธเลยเธอโชคดีมาก ฉันคิดว่าฉันสามารถใช้ประโยชน์จากกระดาษห่อได้ด้วยนะ ฉันจะเพิ่มประกายเล็กน้อยบนเค้กของฉันด้วย
Oh.
ว้าว สวยจังเลย และตอนนี้มือของฉันก็เต็มไปด้วยทองคำ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรอก งั้นฉันตกแต่งเค้กต่อและสนุกกับมันได้
Mm.
ถึงเวลาลองแล้ว
Oh.
ฉันนั่งดูเธอกินเฉยๆไม่ได้แล้ว ปลาแองโชวี่เหรอ
Oh.
ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าปลากระป๋องแล้วล่ะ กลิ่นมันแรงทะลุจมูกเลย เธอควรอุดจมูกของเธอไว้นะ ต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้จบ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี ฉันคิดว่าฉันถูกวางยา ฉันด้วย
Mm.
ดูน่ากินเหมือนทุกครั้งเลย มาลองทำให้ดีกว่าเดิมกันเถอะ มันคืออะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลย
Mm.
มาลองกันแล้วกัน
Hmm.
โอ้ยเปรี้ยวมากเลย เอานั่นไหมฉันแป๊บ
Bleh.
นี่มีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ มองต่อไปนะจะพ่นไปเรื่อยๆ
Where?
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้เนี่ย ช่างเถอะฉันรู้วิธีแก้ไขมันแล้ว
Yes!
สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือขูดชั้นบนออก
Hmm. Oh.
ดังนี้ไง ตอนนี้ฉันก็สามารถเพลิดเพลินเค้กของฉันได้แล้วล่ะ อืมมันดีมากเลย ทำได้ดีนี่เพื่อนสาว มาดูดีกว่าฉันจะได้อะไร อืมไม่ธรรมดาเลย
Oh.
ดูดีมาก แถมพวกมันยังนุ่มนิ่มด้วย
Mm.
ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีกับเค้กของฉันนะ ฉันจะเทมันลงไปให้หมดเลย
Awesome!
เจ๋งจัง ฉันจะจัดการแล้วนะ เธอกินคำใหญ่ได้ยังไงกันเนี่ย โอ๊ย มันติดคอนะ ถุยใส่ฉันทำไมเนี่ย โทษทีฉันผิดเอง ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เอานี่ไป ตอนนี้เราก็เสมอกันแล้ว
Oh. Yeah.
นี่คือเค้กที่ดีที่สุดในวันนี้เลย ตอนนี้เรามาเพิ่มของหวานกันเถอะ กัมมี่แบร์เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ
Awesome!
แถมพวกมันยังน่ารักมากด้วยและมีเยอะมาก ฉันพนันได้เลยว่าฉันต้องได้สิ่งดีเหมือนกัน เยลลี่ลูกตาเหรอ เราได้แจ็คพอตแล้วล่ะ รางวัลใหญ่มากเลย เราไม่ต้องการวงล้ออีกต่อไปแล้ว ฉันคิดอะไรสนุกๆออกแล้วล่ะ เธอจะเผาเค้กของเราเหรอ
What the?
แน่นอนว่าไม่ใช่ ฉันแค่ต้องเตรียมท็อปปิ้งเหนียวหนืดไว้นะ
Yes!
มาลาดลงไปเลย นั่นมันเจ๋งมากเลย เธอเป็นอัจฉริยะแน่ๆ แต่ตอนนี้ฉันต้องคิดอะไรเจ๋งๆบ้างสิ
Hmm.
อ๋อฮะใช่แล้ว มันหนักเกินไปอย่าวางไว้นะ ทำไมจะไม่ล่ะ นี่มันสมบูรณ์แบบมากเลย ฉันเดาว่าไม่สำคัญหรอกว่าหน้าตาจะเป็นยังไงในเมื่อรสชาติมันอร่อยสุดๆ ใช่แล้วเธอพูดถูก